เทียบใหม่โผล่
น้าอันนั้น
ไปเอาน้ำมาพี่น้องยับออกนะไปรถไหลลงมาน่ะ สบายดีสบายดีพี่น้อง
ถอยลงมา
เดินมาอีก ตา ตา
พ่อ
เอ๊ะอันนั้นแม่
มันสิบ่ติดยากบ่ จะได้บ่น้ำมันขอนลงมา พอๆกันอีกคือเก่าพี่น้องกับมือบรรยากาศ หนาวๆ
หน้าเจ้าตาเต้า
บ่ได้บ่เอาของเจ้าได้
ฮะ
มาแม่ไปไม่เดียวโทรศัพท์มึงนี่เดียว มาเดียว พี่น้อง ยายทำอะไร
คนแม่บ่ใช่คน
ไม่ใช่ยังไงแม่
ใส่แว่นตา
แม่มาเห็นแล้วกูมันบ่เห็นหูทำไม
ไม่ใช่ยังไงแม่
เครื่องร้อยพี่น้องปัก
ไม่ใช่ยัง
เห็ด
ลิ้น
ซอเห็ดทุง เตรียม วันอาทิตย์
อืม
สิแกะลาหู เอามาเบิ่งดูครับ ไพ่อันนี้นะ บักแพท
โอ้โห
แม่นบ่แม่นแล้วเนาะ
เสื้อคอยแม่
แม่นบ่แม่นบักแพทแม่จะจื้ออยู่
บ่บ่บ่
เสื้อคอยแม่ อ้าวยังคนนี้
บอกอย่าโซนคือว่า สบายดีอีกคือหนึ่งพี่น้อง เออเสียรถเขา เอิ้นว่าเห็ดหยังวะ เห็ดซอเห็ดทุ่ง เดียวเอ้ย ผายมันอยากน้อยโพดบ่เอ้ย อ่อนบ่เห็นจ้ะ มันบ่อยากแจ๊ะ อืม ผายเจ็ดสีพี่น้อง เครื่องร้อย ซอกับทุร้อยทุ่งกับร้อย แกะลาหูแบบ ชุดก่อนนั่นแหละ ลาหูทิพย์ อืมใส่เขียวกัดอารมณ์ เพื่อที่ได้ตื่นแต่เด็กเมื่อแต่เด็กแล้วนี่เนาะวันอาทิตย์นี่เนาะ เฮาว่าสิไปตลาดสิได้ไปบ่ ผมมีที่อยู่ ประหยัด ถ่ายอันนี้ก็หายากยาก
ยู ยู
มันวนเจ็บแต่คนนี่เลย
ห้องบนคิด
อีหมดนอนและให้ประหลับลงมาเห็ดน้ำเด้อใช้เจียนะแม่มีบ่เจียนะปึ๊ด มันก็วันลมหนาวพี่น้อง มือดับเดือนสองลาว มืออื่นก็ออกใหม่คำหนึ่งเดือนเดือนสาม มือก็สองคำสามคำกับเป็นบุญ เดือนสามอยู่บ้านนาพองเมียน มาลำเลือกอีกได้ไหม บุญเดือนสามมีนะ
แล้วลูกก็ได้สินะ ยินเห็นไอ้ไว้กูมูเลย เอามาเห็ดเถอะ เห็ดเป็นดีดอก
เอามีตัดไหมด้วยมีบ่มีตัดอีเมลนะ
เห็ดอย่างนะ
ตัดเก็บตัดเก็บ
อีช่ำนั่นก็ได้อีกโอ้ย ได้บ้า
เอามาดูทำได้แดงตัวใหญ่ๆนะฮะมันน้อยพวกนี้นะเนมหายังก็บ่เห็น
เอาใส่
เออ
เอามา
เอาไปยังนั่นอีเมก็มี
จะเอาไปใส่กระเพาะ
แต่งเสียโขพี่น้อง แต่งเสียเคาะเสียเข็น
ที่น้องสีนี้บ่เห็นตัว
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลพี่น้องเอ้ย
นี่ว่าแม่
อืมโคใส่ได้อันนั้นมาแหละเอาโคใส่ดู
คือว่าพ้นสิตกของบ่ตก
นั่นแหละ
มืดซื่อ
ต้มแล้วก็ขวดไม่เห็นกัน
อู้หนูเต้นหนูเกินดอกเยอะ
ๆน้อยเกินเดี๋ยว
ปุ๊บไปเอาหมอนมาไหมไหม
ใช้ได้แบบ
สินอน เอาหมอนมาบอกเลยนี่ยังดอกมันก็นอนมามามาไปเอาหมอนมา
อู้งานตลอด
เหนื่อยเลย
อู้ก็ต้องเห็นได้สิบสองสิบ ก็ต้องเห็นได้สอง
เอาเอาธงผายนะมาให้ป้าค่ะ
ฮะ
เอาธงผายนะมาให้ป้า
ไป
โอ้ยปิวไปเบิดเลย
ไป อันนี้ยังก็สีเห็ดของเราคือกันเด้อสีแดง
เออเห็ดโลดมึงเสียแต่สีแดงนะบอกมันก็มีหลายสี อยู่ดีๆก็ยิ้มบันพี่บ่าบ่ เดี๋ยวจะไปรับลงมานะครับ
อืมคนบอกเองนั่นแหละ
รับตีหมดนะ
ยังไม่ได้บอก
คือตาเฮากับปั้นนี่รับ
รับแล้วอยากนอนแฮะ
โอ้ยเอื้อใหญ่นะบ่มา
สิไปจักโมงยายบักทองนะ
พี่น้องเห็นอยู่บ่
นอนตื่นเออขึ้นไปนอนก่อนนะ
เอามาเห็ดนะแม่มันจะไปนอนหยัง
โอ้ยบ่ไหว
เอา
มานอนก่อน
เขาว่าบ่ไหวเลยพี่น้อง
นอนกันนะ
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
ยูถุงนี่ก็เอามา
ถงอีหยังเลยนี่ เขาบ่เฮ็ดซอยซ้ำเขาไปนอนเซย เขาไม่เกรงใจกูผู้ลูกน้อยเลยเนาะ หิวนอนมากเลย ตอนแหล แลก็เป็นติ คือบ่เหมือนคนแหลนะเนาะพี่น้องเนาะ แต่คนโบกโบกโบกมันแหลไม่เป็นดอก เดียว โอ้ยเงินเดือนเดือนนี้ก็บ่ได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เฉียดยังเงินเดือน
มันไม่ได้อีกแล้วไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสทำคลิปไปเรื่อยๆ
เฉียดยังเงินเดือน
หัวอยากใส่แต่ว่า
เดี๋ยวก็สีไปบีบซีเดิมบ่
โอ้นี่น่าได้ผายขาวนี่นี่โอ้ยยายเหลียบเอ้ย
ได้ขายข้าว
นี่ ขาวผายดำนี่
ว้า
สีเหลืองสีเหลืองสีม่วงนี่โอ้ยยายเอ้ย เห็ดแหมนไปโหลดเจ้าก็สิเอาน้อยๆมาเห็ดหยัง
ตามใจตามใจเจ้านะแม่นอนดับ
บ่อยากเหงาบ่อยากนอนพี่น้องหาแนวมาเฮ็ดให้มันซื่นตาซื่น สมอง สมองสิบ่ได้คิดฟุ่มเฟือย แล้วก็บ่ต้องสิว่า อะไรมากมาย
เบิ่งบ่นุ่งเอาเศษดุนแต่งจะเบิ่งนะสองสิ่งเฮ็ด
บ้า เงาเงางอยงอยพี่น้อง
ก็พาเฮ็ดอย่างนี้
คนบ้านป่าก็แบบนี้แหละ อยู่แบบสบายสบาย ไม่ซีเรียสไม่ชอบกับใคร มีความสุขอีกแบบหนึ่งพี่น้อง เบอร์หดผายตัวดึงออกเนาะ มุมกล้องก็สุดเลยพี่น้องเอ้ย มุมกล้องมันสุดแค่นี้
เอิ่ม
เอาใหม่มาให้ป้าอีกนะ
โอ้น้ำเนาะมันนี่
เคยเห็ดบ่พี่น้องข้างในเคยเห็ด มีแต่ลาวคนนี้บอกอยู่ไทยบ่เคยเห็ดบ่เอากล่องปลาเห็นบ่
ไป
ขอโทษป้าลุง
สวัสดีปลาดุ้ง โอ้โหถูดดอก
อืม
สบายดีกับพ่อ
เขาเราพากันนอนเฉย ไม่ช่วยเราเลย อย่าว่าเด้อนอนเบิดมือมือแรงมันสิบ่นอนอีก
ว่า
เจ้ามันตอบว่ากูนอนเบิดมื้อเลยมื้อแลงกูสินอนเฮ็ดหยังหัวอ้าวเจ็บอีกแล้วกูเป็นแม่ฮันเดเด ลมหนาวพี่น้องเอ้ยตอนหับ บุญเดือนสาม มีหมอลำเรื่องอยู่บ้าน
นะพอง
นครบ่เดียว
อืม
มึงสิไปบ่
ไหวไปบนคอยไปสิไป
ฮะ
แต่สิไปวัดสะเด
กูสิไปเฮ็ดหยังกูอยากลูกกู
กระทั่งอย่างนี้
ฮะ
ทางเมเดียบเนี่ย
ถ้าไม่เรียก
ยุดยุดมาหาสีตัวนี้ก่อน ไปกันเลย
มึงไปจากอันล่ะ
บาย
สีอีหยังอีหยังกันนวลใส่นวลใส่พี่น้อง
จะเบิ่งนี่ก็ขี้คูน
สีแดงกูเบิดแล้วเดียว
แดงหมดเลย
เอามาสีแดงแกแจดนะมึงน่ะ
จะเป็นหยัง
เอาของกูมันเบิดนะเนาะ
โอ้ยเอาไป
สวยกันก็มาเดียวแต่มาเดียวบอกเขากล้องพี่น้อง
มาหาดีกว่า
หาตัวได้อีกเลย
หาตัวสีขาว
อืมคือเริ่มมีแดดแหละ คันแจ้งออกแล้วก็สิปลุกนางมาอาบน้ำได้ ลมหนาวขนาดนี้ก็จะอาบน้ำให้ลูกมึงบ้าเหรออีโน่
เอออาบก็อาบ อาบแล้วก็เออ
โอ้สีแดงค่ะกินเดียววันนี้เดียว
นี่ปะโน
พี่บ้าหลาน หลานกับป้ามันพอเท่ากัน
ใส่แดงสีแดงกับสีขาว
สีขาวเป็นสีบกขึ้น มีตัดอยู่ใช่วะ
เจ็ดยังเดี๋ยวนี้
ตัดนี่แหละจะได้กันเขียวขาด
ไม่ต้องตัด
มันเป็นเอ็น
อ่ะเอาอันนี้ไปตัด
บอ
อันนี้ก็ตัดได้คือกันได้ปะหนู บ่ตัดก็ตัดบ่ตัดบ่ตัด
สีขาว โอ้เจ็บเอวเด้
เห็นเรื่องนี้ตัด เด่น
มามา
ยังนะจะไปตัดเองเฮา โอ้ย เนาะ เฮาตัดเตะก็เชียวไป ไป
ไปเอามา
เอาไป
เอา ตัวคือบ่เฮ็ดให้มันแล้วหมอนี่
หอยต้องคิดบ่ได้พี่น้อง
ไข่เลยบ่ใส่เขียว อันนี้ไม่ใส่ใส่เขียว
ตัดก็มีแต่อันเดียว
โอ้หามเอ้ยสลับหัวสลับหางเนาะมึงเฮ็ดเอามาให้กูนี่เนาะ ไปกล้วยหัวกล้วยหางมาให้ป้า
เอา ที่แม่คือกัน เอาหัวไปหาหน่อยเฮา
มึงเฮ็ดคืออีแม่นะ
เออ อู้มีเหล็กที่ขาวสีแดงบ่ได้
มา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 
ตัวนี้ดีกว่า
โอ้เจ็บเอว นี่นะสีดำนี่เบิ้งเขาจะได้สีดำนี่เบิ้งป้าสิตัดให้นี่
น่าสิเอาตัว
พักกองป้าให้นี่
ผัก
สีสองจับนะสองจับบอ เออ เสียบต่อพี่น้อง ขออนุญาตเดินนั่งแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วแล้วโซ่ตัวนี้ ทุ่งตรงปักแบบสี
เป็นยังคือง่ายไปเลย
เอามาเบิ่งดูปักตัวนี้ง่ายกว่าตัวนั้นได้ปักบ่ ง่ายได้ตัวนี้นะ นี่นี่ นี่นะเสียบปับเสียบปับอันเดียวนี่นี่ นะปะตัดแล้วเลย นี่ไอ้ลง จำจำมันจะบ่รุดนี่ นะเห็นได้ไหม ง่ายได้ตัวนี้นะ เอาไปสิหัว
มาให้เกียน
เอา ทุ่งบ่เห็นบ่
ไปไปเห็ดอยู่
เห็ดอยู่ไสนั่น
อยู่โน่น อืม
ป้าอีพอลงเลิกนี่ มันเหี่ยได้ยายมันเหี่ยได้เดียวมันเสียของได้ มันแห้งน้อย เจียก็คืออึดคืออยากนี่นี่ มาไว้
ที่เอาบ่อึด
สีไหลดูหำมานี่ มันพยศประโยชน์ได้บักดำนี่ ถ้าคนโมไหลมันก็บ่ได้ไหลได้ไก่นะอันพระเจ้าลายนี้
เถือกจากอันบ่แม่เอาเถือกอันเดียว
อันเดียว
เดียว
เฮ็ดไปทีละหน่อยพี่น้อง มือฮื้อพุ่นแหละมือมัน สุดก้อนนั้นแก้ละหูเท่าแม่บัดนี้แก้ละหูเท่าพ่อเอ้า ต่อไปก็ให้ วิทย์ขอวิทย์เคนมีแต่โศกแต่ไส้ มีแต่โลโศกแต่ลาบเด้อบัดนี้เด้อแกะไปเบิดละ ให้ขอให้เข็นครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข มีแต่โศกแต่ลาบมีแต่เงินแต่คำบัดนี้
เงินคำเจ้าบ่มีดอก
เห็นบ่
ก็เลยจะกอันเลย
มีว่าบ่จะสั่งนะแม่บักนี่ ปฏิมาใส่หายว่าเงิน คำบ่มี ว่าบ่เป็นสิริมงคลเลย
ปิ่นหัวปิ่นหางโอ้ย
มันสิปิ่นหัวปิ่นหางอีหยัง มึงหันได้ไปปิ่นเอาเองมึง มื้ออื่นนี่ก็วุ่นวายแล้วเนาะตำเมียกตำหมา เห็ดจอกกระทงพร้อม
เด่น ดองนะใช่เนาะ
กระทงพร้อมมื้ออื่นนี่ กระทงเก้าห้องคือเก่าบ่แม่ กล้วยอ้อยสอยปีมักตุ้มมักตาลมักพร้าวจะได้เบิดแล้วบ่
ว้าวมันนี่มากทงกระทงวะกระตึง
ไปหาอยู่ไสมื้ออื่นมักตาลแถวใกล้นี่บ่มีบ่เนาะ ก็แล้วมักตาลทีนี้มันเป็นหมาก มักตาลกับมักพร้าวอีกเด้
จะได้จากอันในปะโน
มึงไหวบ่เดียว
ไป
คือไหวแท้
มา ได้ มันรุดแต่อันหนึ่ง
พาเขาพาน้ำอีกลงวัดพี่น้องไปแต่เด็กคือเก่าหั่นแหละ เฮาคือสิบ่ได้มือนำเขาดอก
มา
มันเจ้าคือสิแล้วไวอยู่ดอกเนาะแม่เนาะ
บุกมาอีกแล้ว ว้าไอ้แม่บุกมาแบบตัวหนึ่ง
มาสิ
หางดอก
อะไรเจ็บแอวได้นั่งหลายค่ะ มึงไวบ่เดียวมึงได้จักอันแล้วผู้ไว โอ้เจ๊อยากน้อยแม่เอ้ย
เจ้าหาเบิ้ง
เฮาอยากตัดน้อยโพดแหละยันบ่พออันใดกะ
เจ้าทาเบิ้ง
สิเหลือบ่พอซะแหละ ยันบ่พอผัดเรือ
อ้าว
โอ้เจ็บแอวเจ็บแอว
ขึ้นมา
บ่ได้บ่ได้
ขึ้นมาอีกแล้ว ตอนข้างออกขึ้น
ไปไล่ไผสิไปไปไหม
ขึ้นมาหาหมูมันนะแม่
ป้าอีพอพักตรง
มันขึ้นมาหาหมูบักแดงนะ มันขึ้นมานำหาหมู
อืมแดง มันเคยแหละเด้มันเคยขึ้นมากินน้ำนั่นนี่แหละ
น่ะ ไม่มีตัด
ตัดตัดมาอีก
ไอ้เห็ดนี่นะ
กระทบเครื่องโลด้
โอ
นะโอ้เหลือบ่พออีหลีพี่น้องเอ้ย เจ๊ยังบักหลายน่ะ ขากล้องให้ปาน
อืมเอาไป
บ่
สวัสดีป้าดุง
เอาให้ผ้าโอ้เจ็บเอว สำเร็จเสร็จสิ้นพี่น้องแน่คูไปนำ แล้วพออันเล้าไม้อัน ปัก เฮ็ดเลิกโพด ตัดเจียผัดน้อยบัดนี้ผัดแม่ แม่เลี้ยแม่เนี่ยมาดูแม่ มันน้อย
ตัดหน่อยก็ซ่อนใส่ซองใส่ซ้ำมันก็จะเป็นหยังเองหมดนะ โอ้ยไปตัดได้หน่อยก็ดอกกระเดีย
โยหยันบ่พอเห็นเจียมาใบเดียวน้อยๆเนี่ย พอ นะคู่หล่นไปนำ สำเร็จ ไปอีกภารกิจพี่น้อง มื้ออื่นจัดหนักลุยกันเบิดมือ จะยังอีกอย่าง ลุงพุงผัวไปว่ายายไปใส่ จิบเบิดเลยเอวนี่ นั่งดนก็บ่ได้เดี๋ยวนี้นะสิได้อำลาพระจากกันเลยเพียงเด้อ พบกันอีกคลิปใหม่พี่น้องบรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่า เจ็บหลังปวดเอว โกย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  ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเพียงเด้อขอบคุณคุณล่วงหน้าเด้อจ้า